สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย โดยมูลนิธิโพธิศาสตร์นะครับ ผมดร.ณัฐวุฒิ วัชรกุลดิลกหรือดร.แหลม วันนี้คงจะมาพูดถึงพระสูตรเดิม นะครับซึ่งเมื่อตอน พระสูตรที่ชื่อว่ากูตทันตสูตร เมื่อตอนที่แล้วซึ่งเป็นตอนที่หนึ่ง ก็เป็นเรื่องของ ก็เรียกว่ายันสามประการ กับองค์ประกอบ16ที่เกี่ยวกับ การทำความดี นะ ในเรื่องการบูชายัญ ซึ่งเป็นการ ที่ เปลี่ยนจากการฆ่าสัตว์จำนวนมหาศาลจำนวนมากมาย มาทำ ในเรื่องของทาน แทนโดยเว้นจากการฆ่าสัตว์เหล่านั้น ครับซึ่งจะได้บุญมากไม่ว่าพระมหากษัตริย์ หรือบรรดาพราหมณ์ หรือบรรดา ผู้มั่งคั่งทั้งหลาย นะครับพวกข้าบดีมั่งคั่งทั้งหมดถ้าทำทานแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการทำความดี ทีเดียวนะครับ ในตอนนี้จะเป็นเรื่องของ คือหัวข้อเรื่องใหญ่ๆก็คือว่า ทำความดียังไง ถึงได้ อานิสงส์หรือพลานิสงส์เนี่ย น้อยและมากต่างกัน นะครับอย่างไร หลังจากที่พราหมณ์กุตทันตะเนี่ย ได้เข้าใจในยันสามประการ ในเรื่อง การทำทานจะต้อง ทำทาน โดยที่ตัวเอง จะไม่เดือดร้อน ครับ แล้วก็ การ ที่ผู้ทำทาน หรือผู้ทำทานทั้งหมดหรือผู้ร่วมทำทานเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่ทรงศีล ทำความดีทรงศีลเว้นจากการฆ่าสัตว์ นะคือศีลห้านั่นแหละ ต้องให้ครบ ถึงจะทำให้พิธี บูชาความดี นั้นเนี่ย ครบ ตาม ที่กล่าวถึงญาณสามประการองค์ประกอบครบ16 ส่วนนะครับ พราหมณ์กุตทันตะพอทราบเช่นนั้นแล้ว ก็ดีใจ นะครับ ถึงคำตอบ ที่พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ ทีนี้ ก็เลยถามพระพุทธเจ้าต่อไปว่า มีการทำทานแบบนี้ และได้อานิสงส์แบบนี้ ที่มากกว่านี้มีไหม ครับ มีไหมที่มากกว่านี้ พระพุทธเจ้าก็ได้ตอบต่อ พราหมณ์กุตทันตะนะครับ คือ การลงทุนเกี่ยวกับการให้ทานที่น้อย แต่ว่าได้ผลานิสงส์ที่มากกว่า มีเหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่วิธีบูชายัญแล้วก็ให้ทานแบบที่ใช้จำนวนมาก ทำทานน้อย ทำน้อยแต่ได้อานิสงส์มากนี่ก็มีเหมือนกัน นะและดีกว่าด้วยปราณีตกว่า นะครับ พระเจ้าได้กล่าวว่า นะข้อที่หนึ่ง ถ้าเรา ให้ทาน บริจาคทานทั้งหมดเนี่ย ตามสิ่งที่เคยทำมาที่เรียกว่านิตยทาน สมัยโบราณเนี่ยถ้าพูดถึงนิตยทานก็หมายว่าทานที่สืบต่อทำสืบต่อกันมา ในการให้ทานแก่บรรพชิต นะครับเพราะการให้ทานแก่บรรพชิตให้ทานแก่พระอรหันต์ เป็นทานที่ ตัดเตรียมน้อยใช้ทุนทรัพย์น้อย แต่ให้ พลานิสงส์ อานิสงส์ มากกว่า พิธีบูชายัญ หรือการให้ทาน ที่พราหมณ์ทำกันอยู่คือบัญญัติที่เรียกว่ายันสามการ องค์ประกอบ16ดีกว่าปาณีกว่าใช้ทุนทรัพย์น้อยกว่าอีก ถ้าเราให้ทานแก่ พระบรรพชิตผู้มีศีล ให้ทานแก่พระอรหันต์ผู้บรรลุ อรหัตมรรคก็ได้ผลที่ดีกว่าเจาะจงเลยบรรพชิตที่เป็นพระอรหันต์ บรรพชิตผู้มีศีลนะครับบรรพชิตที่เป็นแม้กระทั่งบรรพชิตที่เป็นผู้เป็นพระอรหันต์ ก็จะได้บุญ ได้พลานิสงส์ จากบุญเนี้ย ที่เรียกว่านิตยทานเนี่ย มากกว่า ยันสามการที่พราหมณ์ทำอยู่ที่มีองค์ประกอบ16นั่นแหละ แต่ถ้ายัน นะ หรือการทำความดีเนี่ย ที่ดีกว่าการให้บรรพชิตและพระอรหันต์ล่ะ แล้วตัดเตรียมน้อยกว่าใช้ทุนทรัพย์น้อยกว่า ก็บอกว่า คนเนี่ยบุคคลไหนเนี่ยที่สร้างวิหารอุทิศให้กับพระสงฆ์ที่มาจากทุก สี่ทิศคือถ้าเราทำบุญให้แก่ไม่เจาะจง พระอรหันต์เนี่ย สร้างทำบุญเนี่ยหรือสร้างวิหารเนี่ย นะ ในที่ที่พระสงฆ์ใดๆ นะก็เข้ามาอยู่ได้ สร้างวิหารสร้างที่อยู่ให้กับพระสงฆ์เนี่ย หรือให้ทานแก่พระสงฆ์ นะ ที่ไม่เฉพาะเจาะจงเนี่ย มาจากทิศสี่ในทางสามแพร่งมันทิศสี่ทิศนะทางตรงนั้น สร้างวิหารให้ท่านเหล่านั้นอยู่ จะได้อานิสงส์มากกว่า เพราะไม่ได้เจาะจงว่าให้กับ พระแม้กระทั่งพระอรหันต์ ถ้าไม่เจาะจงได้บุญมากกว่า ได้พานิสงส์มากกว่านี่คือข้อที่สอง ครับ ข้อที่สาม นะครับ ถ้าบุคคลเนี่ย นะครับ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในพระรัตนตรัย บุคคลคนนั้นน่ะจะมี โดยไม่แทบไม่ต้องทำเลย นะเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นสรณะ ก็จะมีบุญมากกว่า การให้ทานเฉพาะเจาะจงกับพระสงฆ์ หรือการสร้างวิหารด้วยซ้ำไป แค่ตัวเองประพฤติปฏิบัติเนี่ย นะให้เข้าถึงเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้บุญแล้ว มีพลานิสงส์มากกว่าอีก แค่ไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลย ให้แต่ตัวเองที่เลื่อมใส ครับ ประการต่อมา ถ้าสมมุติว่าบุคคลใดก็ตาม ที่สมาทานศีล นะครับ รับศีลทั้งหมดมา รับว่าศีลห้าเนี่ยแค่รับศีลห้ามาทั้งหมดเนี่ย ก็มีพลานิสงส์ เตรียมตัวน้อยกว่าใช้ทุนทรัพย์น้อยกว่าแต่ได้พลานิสงส์มากกว่า คนที่ ถึงแค่เพียงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แค่รักษาศีลนั่นแหละ เพราะศีลห้ายังมีบุญมากกว่าเลยมีพลานิสงส์มากกว่า พระเจ้าทรงกล่าวเช่นนั้น ต่อมา ถ้าภิกษุใดเนี่ย ถ้าสมมติว่าไปเป็นพระเอง สมมติปฏิบัติตัวเข้าออกบวชเป็นพระ แล้วก็ปฏิบัติสมบูรณ์ด้วยศีล ศีลของพระภิกษุนั่นแหละ ถ้าปฏิบัติครบศีลมีสมบูรณ์ในศีลแล้ว ซึ่งท่านได้พูดถึง ในพระสูตรที่ชื่อว่า สามัญญผลสูตร ก็ได้พูดกล่าวไว้แล้วเช่นเดียวกัน ว่าถือศีลรายละเอียด ศีลมีศีลขั้นต้นศีลขั้นกลางและศีลขั้นปลาย ครบถ้วนบริบูรณ์หรือถ้าเป็นพระปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า ปฏิบัติตามพระปาติโมกข์นี่แหละ วินัยของพระภิกษุหรือศีลของพระภิกษุ ปาติโมกข์ ถือว่า มีบุญมากกว่า มีพลานิสงส์มากกว่า ไม่ใช่ศีลธรรมดาแล้ว เพราะครบทั้งสมบูรณ์ด้วยศีลตั้งขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย ต่อมาถ้าเกิดว่า พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น คือมาบวชเป็นพระแล้วสมบูรณ์ด้วยศีลแล้ว ถ้านั่งสมาธิ ปฏิบัตินะ นั่งสมาธิปฏิบัติ เพื่อบรรลุปฐมญาณ บรรลุทุติย บรรลุปฐมฌานนะครับ บรรลุทุติยฌาน บรรลุตติยฌานหรือฌานที่สามแล้วจะมี ผลพลานิสงส์ที่มากกว่า การรักษาศีลอย่างเดียว มากกว่าอีกนะ เพราะถ้าเราทำฌานนี้ได้ถึงฌานสาม และเมื่อเข้าสู่ฌานสี่ นะครับ ก็ ภาวนาจนได้น้อมจิตเนี่ยเพื่อเข้าสู่ฌานสี่ เข้าสู่ญาณทัศนะเขาเรียกว่าน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ ก็คือเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานนั่นแหละ ยิ่งมีผลานิสงส์มากกว่าอีก นะครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าบรรลุเป็น พระอรหันต์ บรรลุในถึงขั้นสูงสุด ในการที่ ไม่ไปเกิดอีกแล้ว ไม่อยู่ในวัฏสงสารอีกแล้ว ปราศจากกิเลสอีกแล้ว ถึงขั้นนั้นที่เรียกไปขั้นนิพพานที่บรรลุ ก็จะเป็น ความดีสูงสุดเลย หรือก็เป็นยันสูงสุดที่ไม่มีความดีหรือยันสูงสุดอันใดมาเปรียบเทียบได้ที่ปราณีตกว่า หรือดีกว่าเลยถือว่าสูงสุดที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น ทาน ก็มีพลานิสงส์น้อยกว่าศีล ถ้ารักษาศีล ครับ แล้วมาภาวนา การภาวนา เพื่อไปสู่การเพื่อน้อมจิตไปยังญาณทัศนะหรือวิปัสสนาญาณเพื่อทำละจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ มีพลานิสงส์ ที่มากกว่าดีกว่ายิ่งกว่า การรักษาศีลอย่างเดียวนะ มีมากกว่ายิ่งถ้า บรรลุในขั้น อรหันตมรรคแล้ว ได้อรหันตผลเนี่ย ก็ถือว่าสูงสุดไม่มีใดเทียบแล้วเรียกว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์สิ้นแล้ว ทำกิจที่ทำที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นที่ต้องทำอีก ก็หมายว่าออกจากสังสารวัฏนั่นแหละออกจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ยันสูงสุดอันนี้เนี่ยเป็นยันที่ใช้ทุนทรัพย์น้อยมาก แต่มีพลานิสงส์ นะมีบุญกุศลที่มากกว่า ยิ่งใหญ่กว่าไม่มี พลานิสงส์ที่ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว ไม่มีบุญที่สูงสุดที่ยิ่งไปกว่าบุญและกุศลแบบนี้อีกแล้ว นะครับนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้กล่าว นะ พราหมณ์ทันตะ พราหมณ์กุตทันตะ ก็เข้าใจ พระพุทธเจ้า ได้กล่าวเช่นนั้น ครับ ก็ภาวนาตัวเป็น ให้ถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้ถึงซึ่ง สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่บัดนี้จนตั้งตลอดชีวิต ครับ พราหมณ์ กุตทันตะก็ยกเลิกพิธีบูชายัญทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ทำอีกแล้ว นับตั้งแต่วัน ครับ นี่คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าได้พูดให้พราหมณ์กุตทันตะ ได้ฟังเอาสิ่งเหล่านี้ ครับ ก็เป็นอันว่าจบในเรื่องกูตทันตะ สูตร หัวใจของเรื่องนี้ก็คือว่าที่ตั้งชื่อเรื่องเมื่อตอนต้นว่า ทำความดีอย่างไร นะที่ได้ทั้งผล อันไหนผลพลานิสงส์น้อยมีผลน้อย กับทำความดีที่ได้ผลมาก ครับ ทานจะน้อยกว่า ได้พลานิสงส์น้อยกว่าทานรักษาศีล ทำความดีในการรักษาศีลเนี่ยก็ยังน้อยกว่า นะ การทำภาวนาเพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์น้อยกว่า นะครับทานศีลภาวนาจึงมีอานิสงส์ที่แตกต่างกันเช่นนี้ จึงมีอานิสงส์ที่ใช้ทุนน้อยสุดไม่ต้องทำวิธีบูชายัญแบบนั้น การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทั้งหมดนะหรือการใช้ทุนทรัพย์มหาศาล ทำน้อยแต่ได้มาก และได้มากที่สุดเมื่อบรรลุ นิพพาน ทำภาวนาที่บรรลุถึงขั้นนิพพานเลย นะครับก็เป็นสิ่งที่พูดกันไว้อยู่นะครับ ในเรื่องทานที่กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก็สรุปได้ว่าแม้แต่ทานเนี่ย การให้ทานที่ไม่เฉพาะเจาะจงได้พลานิสงส์มากกว่า เฉพาะทานนะฮะ เราไม่เจาะจงแล้วให้ทานไป แล้วให้ทานด้วยความศรัทธา นะ แล้วก็ไม่เดือดร้อนกับตนเองด้วยนะ จะต้องไม่เดือดร้อนเพราะถ้าให้ทานโดยเดือดร้อนก็ไม่ใช่ ก็จะไม่มีพลานิสงส์ เลยจากการให้ทานเหล่านั้น จะต้องพอใจศรัทธาที่จะให้โดยตรง เพราะทุกอย่างตั้งที่จิตนั่นแหละ นะครับ รายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย กับผมดร.ณัฐวุฒิ วัชรกุลดิลกหรือดร.แหลมขอจบในเรื่องกูฏทันตสูตร ครับสวัสดีครับ